สวัสดีครับ มาเจอกันวันอังคารที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ เข้าสู่เดือนที่ หก ของปีกันแล้วนะครับ เร็วมากๆเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ศูนย์ครับ เป็นเอ่อ นอร์ทมาซิโดเนียนั้นได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับไม่ง่ายครับที่จะชนะสโลวีเนียนะครับเชียร์สโลวีเนียดีกว่าครับคู่ต่อมาครับโคโซโวเจอกับซานมาริโนนะครับซานมาริโนล่าสุดอุ่นแข้งเจออิตาลีถล่มไปยับเลยนะครับซานมาริโนนี่ก็คือมาตรฐานครับปกติถ้าเจอทีมไหนเนี่ยก็ให้ตรงข้ามซานมาริโนได้เกือบทุกนัดนะครับเป็นเคล็ดลับเลยนะครับไม่ว่าจะ เปิดมาสูงแค่ไหนก็ตามครับมีโอกาสสูงที่จะยิงทะลุนะครับคู่นี้ก็เช่นเดียวกันครับโคโซโวต้องยิงสี่ประตูครับแต่ไม่มีปัญหาครับเชียร์โคโซโวได้เลยครับยาวๆไปนะครับคู่ต่อมาคู่สุดท้ายครับโปแลนด์เจอกับรัสเซียครับเป็นสองทีมนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วมาอุ่นเครื่องกันเองนะครับโปแลนด์ มาตรฐานช่วงหลังต้องบอกว่าอาจจะดีกว่ารัสเซียอยู่หน่อยๆด้วยซ้ำครับแต่ว่า ดูแล้วไม่ง่ายครับรัสเซียเป็นทีมที่ เป็นทีมเน้นสภาพร่างกายนะครับแข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วก็ สู้เต็มที่ครับ โปแลนด์เองเนี่ยนักเตะหลายๆคนไปรับใช้สโมสรจนถึงว่าช่วงสุดท้ายเลยนะครับในรายการในในลีกใหญ่นะครับไม่ง่ายครับที่จะเอาชนะรัสเซียแล้วมาเป็นแค่เกมอุ่นแข้งนะครับเชื่อว่าเกมนี้โอกาสออกเสมอเป็นไปได้สูงนะครับก็เชียร์รัสเซียดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นห้าคู่ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับมีเชียร์อาร์เมเนียนะครับ สโลวาเกียนะครับ สโลวีเนียโคโซโวแล้วก็รัสเซียนะครับก็ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลกันอย่างความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ